สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นักเรียนจะได้พบกับอักษรไตรยางศ์ค่ะ อักษรไตรยางศ์ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น และทำหน้าที่เป็นตัวสะกดค่ะ อักษรสูง อักษรสูงมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ สิบเอ็ด ตัวในที่นี้ทำหน้าที่เป็นทั้งพยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกดนะคะ ขอขวดนะคะ ไม่นิยมใช้แล้วนะคะ หรือเรียกว่าไม่ได้ใช้เลยก็ว่าได้ ส่วนสอฤาษีนะคะ สอฤาษี มีคำศัพท์ที่ใช้ค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสมานะคะ สมาในที่นี้หมายถึงการกล่าวขอโทษนะคะ แต่นิยมใช้ขอไข่มาแทนนะคะ ก็จะกลายเป็นขมานะคะ หมายถึงการกล่าวขอโทษนั่นเอง อักษรสูงทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ช่วยกันนึกคำศัพท์นะคะ ที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ คำว่า ฉลามขยัน ฝรั่งถนน ฐานะ ผีผลาม หรรษา เศรษฐกิจ สร้างสรรค์ อันนี้เป็นแนวทางในการคิดค้นคำศัพท์นะคะนักเรียน อักษรสูงทำหน้าที่เป็นตัวสะกด อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ไม่สามารถนำมาสะกดได้ทั้ง สิบเอ็ด ตัวนะคะ มีตัวอะไรบ้างที่สามารถนำมาสะกดได้ มีขอไข่ค่ะ ถอถุง สอสลา สอฤาษี และสอเสือค่ะ ห้าตัวนี้สามารถมาเป็นตัวสะกดได้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้างคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ คำว่าเลข อนาถ อากาศ เศษ ฝรั่งเศส พอจะนึกคำศัพท์ออกไหมคะ อักษรกลางมีด้วยกันทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ เก้า ตัวนี้ค่ะ สามารถเป็นพยัญชนะต้นได้ทุกตัวนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรรมการ จริงจัง เดียวดาย ดีกา ตรอมตรม ตังคา คำว่าตังคานี้หมายถึงขานะคะ มาจากภาษาสันสกฤตนะคะ บ้าบิ่น ปลาบปลื้ม อิ่มเอม นักเรียนพอจะนึกคำศัพท์ออกบ้างไหมคะ อักษรกลางทำหน้าที่เป็นตัวสะกด อักษรกลางมีทั้งหมดด้วยกันเก้าตัวนะคะ สามารถนำไปสะกดได้เพียงแปดตัวเท่านั้นนะคะ ออ่างไม่สามารถนำไปเป็นตัวสะกดได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในรูปของสระนั่นเอง มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ศึกษา อำนาจ สะอาด กฎหมาย นาฏศิลป์ อุตสาหกรรม สลบ สัปดาห์ อักษรต่ำเป็นพยัญชนะต้น อักษรต่ำแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือต่ำเดี่ยวและต่ำคู่ ต่ำเดี่ยวและต่ำคู่สามารถนำไปใช้เป็นพยัญชนะต้นได้ทุกตัวนะคะ อักษรต่ำเป็นตัวสะกด อักษรต่ำเดี่ยวสามารถนำมาเป็นตัวสะกดได้ทุกตัว อักษรต่ำคู่สามารถนำมาเป็นตัวสะกดได้ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะนักเรียน อีกสองตัวก็คือตัวชือและตัวฮอ ไม่สามารถนำมาสะกดได้นะคะ พยัญชนะไทยเป็นตัวสะกดไม่ได้ มีอะไรบ้างนักเรียนพอทราบไหมคะ ผอผึ้ง ฝอฝา ชอเชอ ออ่าง หอหีบ ชอชิง ฮอนกฮูก เทคนิคการจำนะคะ หี ฝาก เชอ เอม ให้ฉันฮะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ตำหลักภาษาเล่มที่หนึ่ง หน้าที่ สี่ถึงห้า ส่งคุณครูผู้สอนทางไลน์ ถ่ายรูปตรงๆชัดๆนะคะ สำหรับคลิปนี้